สวัสดีจ้าพ่อพ่อแม่แม่ FC มาแล้วได้อจ้ะ สวัสดีค่ะ เข้ามาแล้วก็กดไลค์กดแชร์ได้จ้าเด้อ กด subscribe กดกระดิ่งกดติดตามช่อง ป.รักแมว ช่องน้อยๆเด้อจ้าเด้อขอบพระคุณหลายๆเด้อจ้ะ รูดบ่ได้พี่น้อง ขอบพระคุณหลายๆนะจ๊ะเด้อ คนเล่นกันอีกแล้ว เล่นกันม่วนกุ๊บ นี่ พากันมาเล่น มาแล้วเด้อจ้า นี่จ้ะ นอนสู่มุมพี่น้องเอ้ย เด็กน้อยก็เล่นพุ่น นั่นน่ะ ม่วนหลาย ตื่นมาเล่นตลอด นี่สาวสวย <laughs> สวยหลับแล้ว สวยลูกชาวแม่ค่ะ จ้า อันนี้อะไรเนี่ย นี่อะไรเนี่ย หืม บุญรอดอะไม่อะไร บุญรอดมาแล้วมาแล้วลูกชายคนโตมาแล้วขุนศึกมาแล้วมาแล้วอ่ะนอนลง นอนนี่ เออคนเก่งของแม่ <laughs> ปวดฟันหายยังเนี่ย หายยังปวดฟัน หาลูก หนูหายยังครับ หายยัง หนูปวดฟันหายยังลูก ยังไม่หายเลยเนี่ย ยังบวมเป่งอยู่เลย <laughs> เอ้ยยังบวมเป่งอยู่เลยเนี่ย ยังยอมบวมเป่งอยู่เลยอ่ะนอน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 แม่ไม่กวนหนูละ นะ เบิ่งพี่น้องเบิ่ง พากันดื้อแห้งหลายอ่ะไปนอนปุ่นอีกแล้ว ปุ่น โอ้ยคัน ถึงห่อน เดี๋ยวต้องอาบน้ำแล้วคัน คันเนื้อคันตัวพี่น้องเอ้ยห่อนคักห่อนเนี่ย ห่อนพิลึกกึกกือ นี่ มื้อเช้าซื้อ ขนมมาให้กินเลยพากันกระโดด เกาะพ่อเพิ่นเล็บแหลมๆที่ตัดเล็บให้พ่อเพิ่นก็บ่ให้ตัดพี่น้องเอ้ยจักเป็นหยังห่วงเล็บลูก ปล่อยให้มันเกาะอยู่หั่นล่ะปล่อยให้มันจิกอยู่หั่นล่ะ มันแผลเบิดละมือ นี่ตัวดีเลยเนี่ย กับนั่นกับสลิดน่ะ พี่เกอร์ไม่ออกหรอกข้างนอกหรอกร้อน พากันเล่นอยู่ข้างในบ้านนี่แหละวันนี้แม่ไม่ให้ออก ห่อนหลายพี่น้องเอ้ยเหียแตกซาดๆแสบไปเบิดแล้ว เดี๋ยว อัดคลิปแล้วก็สิไปอาบน้ำพี่น้อง โอ้ย ข่อยเบื่อหลายไอ้โทรศัพท์นี่ บ่โฟกัสนี่มึงดูนี่ มัวไปเบิดเอารถจักเป็นหยัง เอ้ย คนเบิ่งอ่ะ เวียนหัวไปเบิดแล้วพี่น้อง ถ่ายไปกัน คันมีรายดงรายได้อะจั่งค่อยว่ากัน หาซื้อไม้กันสั่น เอ้ย ถ่ายธรรมดา สิย่างออกไปได้ข้างนอกบ่ได้พี่น้องเอ้ยตาลายมกมกมก ขอบพระคุณหลายๆด้วยจ้ะเด้อที่เข้ามาเบิ่งเข้ามาเป็นกำลังใจ ให้ช่อง ป.รักแมวช่องน้อยๆจ้ะ เฮาก็โทรศัพท์เฮาบ่ดีเด้อพี่น้อง โทรศัพท์เฮาบ่แจ้งเตือนเด้อจ้า โทรศัพท์เฮาสิพังแล้ว จอแตกไปแล้วจ้าแนมบ่เห็น ดีแน่บ่ดีแน่พี่น้องเอ้ยก็ให้อภัยกันเด้อ ขอ ก็ให้อภัยกันเด้อพี่น้องเอ้ยโทรศัพท์ก็จะ ไม่เหลือแล้ว แตกร้าวไปหมดทั้งหน้าจอมันแล้วจ้า เดี๋ยวไว้มีตังค์แล้วซื้อใหม่เด้อพี่น้องเด้อ เราเป็นเพื่อนกันนะกดกระดิ่งแล้ว มันไม่เห็นแจ้งเตือนพี่น้องเอ้ยให้อภัยกันเด้อ ขนาด เม้นมายังไม่ค่อยเห็นเลยจ้ะต้องใช้มือลูดเอา จิ้มดูเอามันไม่เลื่อนไม่วิ่งเลย แม่ FC ก็จะเครียดจะขมได้จ้ะเด้อเพื่อนเพื่อนก็ได้ ถ้ามองไม่เห็นก็ไม่เห็นคอมเมนต์ก็ ใครก็อยากอ่านคอมเมนต์เด้อพี่น้องเด้อ แต่ว่ามันไม่เห็น ต้องใช้มือเลื่อนตลอดเวลาจิ้มดูตลอดเวลา เวลาไลฟ์หรือว่าเวลาไอเนี่ย ไว้เรามีตังค์แล้วเราจะซื้อใหม่เด้อจ้าพี่น้อง <laughs> ช่วงนี้เรายังไม่มีตะตังจ้า เอ้ย ยังไม่มีคะแนนจะไปซื้อ ขอโทษขออภัยด้วยจ้ะเด้อ กฎของยูทูบเพิ่นให้เอิ้นคะแนนจ้ะ เรายังไม่มีคะแนนที่จะไปซื้อ แล้วก็ ขอโทษขออภัยด้วยจ้ะ เพราะว่าหน้าจอแตกมันมองไม่เห็น นี่ก็ใช้มาหลายปีแล้วเด้พี่น้อง โทรศัพท์เครื่องนี่ก็ได้ 6-7 ปีเข้าให้แล้วมั้ง คอยใช้อยู่นี่ เหี่ยดุ ลูกๆ แล่นตีกันตำกันแน่กะ เอ้ย โปงเลง เหี่ยไป ก็ขอบพระคุณหลายๆ เด้อจ้าเด้อ เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ กดกระดิ่ง แล้วก็กดติดตามให้ด้วยจ้าพี่น้อง กดติดตามค่ะ สำหรับการติดตามก็ขอให้พ่อๆ แม่ๆ มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรง ห่างไกลจากโรคภัยไข้เจ็บ เฮงๆ ปังๆ เด้อพี่น้องเด้อ เฮงๆ ปังๆ ตลอดปีและก็ตลอดไปจ้า ขอขอบพระคุณหลายๆ เด้อจ้าเด้อ ที่เข้ามาเป็นหมู่เบิ่งแยงกัน ฮักกะตาลิตนเด็กน้อย กะเฮาก็คอยเฮ็ดคอยนี่ไปล่ะพี่น้อง แต่ละมื้อแต่ละเว็น เด็กน้อยนอนมั่ง แล่นมั่ง นี่ มื้อเช้านี่ก็ได้ขนมกับอาหารเปียกมาให้เพิ่นกิน โอ้ย แล่นโดนๆ กินเทื่อนึงก็หัวตำกันคือกันล่ะพี่น้องเอ้ย ยุ่มยำยุ่มยำ สวย แม่ถามจริงอะ ทำไมชอบนิ้วแม่จังเลยเนี่ย เพิ่นมักมักนิ้วแม่ล่ะ เพิ่นมาดมดมดม เพิ่นดมแล้วเพิ่นก็เลียเลียแล้วเพิ่นก็แงบแป๊บ เพิ่นคิดว่าขาไก่แท้วุ นี่ก็สิขอจบคลิปเด้อจ้ะพี่น้องเด้อ ก็ขอให้ร่ำ ขอให้รวย ขอให้เฮงๆ ขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรง อายุยืนยาวเด้อจ้ะเด้อ สวัสดีจ้า พ้อกันคลิปหน้าเด้อจ้า